นี่นะครับ เส้นทางที่เราลุยกันเข้าไป รถแม่บ้านนี่แหละ คลิกกับฟีโน่
ท่อติด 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 ไป
จุดตรวจเขาปลาน้อย
เก็บของเตรียมกลับนะฮะ เครื่องมือพร้อมนะครับ เครื่องมือพร้อมนะฮะ อุปกรณ์ช่างนะครับ พร้อมนะฮะ นี่มีเอารูปลงนะครับ เดี๋ยวจะอัพรูปใหม่ เดี๋ยวก็เตรียมตัวกลับเก็บของแล้ว นี่ก็มีสมุนนะครับ คอยดูว่ามีงูอยู่หรือเปล่าฮะ ถ้าเกิดมีงูมันก็เห่าเตือนสัญญาณให้เราฟังนะครับ เราติดสินบนไปสามมื้อฮะ แดกหน่อยเดียวครับ ที่เหลือหมาแดกครับ
เราออกมาแล้ว ออกมาจากป่าแล้ว
เราไปหาที่เล่นน้ำ เชี่ย เกือบตก ว้าว นี่คือหาดชาวบ้านนะฮะ รู้กันแค่ชาวบ้านที่ปลูกของนะ
เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ว่าตะลอนไปกัน